สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี น้องตูมตาม Channel ครับ ไม่ได้ไกลจากบ้าน ครับขอบคุณพี่น้องกดไลค์ฝากแชร์ครับ กดกระดิ่งให้นะครับ กดกระดิ่งกดตั้งใจนะครับ บรรยากาศที่บ้านนะละในรุ่นคลิป ครับขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี อะไรครับเด้อ ลงคลิปเวลาครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบเก้าครับ บรรยากาศดี ใจจะห้อยใจจะซ่องพี่น้องครับ เจอเวลาสิบ อืมกลุ่ม จนเวลาจิบเมื่อเช้าครับหนาวนะครับหนาวเย็น บรรยากาศหนาวเย็นเวลา เจ็ดโมงเช้ายี่สิบเอ็ดโมงเช้านะครับ ครับขอบคุณพี่น้องกดไลค์ฝากแชร์ให้ลูกหลาน อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับเด้อ เอฟ ซี หรือภาคคู่แพงคือกันนะครับ ครับขอบคุณพี่น้อง มีลูกมีหลานมีพ่อมีแม่ ขอฝากกดไลค์ฝากแชร์น้องผมตามนะครับเด้อ บรรยากาศดู เรื่อง เอฟ ซี ครับขอบคุณเพจ หน้าเฟซ ช่อง TikTok ช่อง พูดติดตาม Channel นะครับ ครับขอบคุณอะไร ครับขอบคุณพี่น้อง โด่งดัง จากประเทศจากประเทศแน่จากเมืองนอกเมืองหน้าครับในงานทำการ อยู่กระยอชานี่ครับขอบคุณดู กรุงเทพ ใช้กรุงเทพแน่อยู่กระดอนแน่ล่ะนะครับดู ครับขอบคุณ เอฟ ซี เอฟ ซี เนี่ยผมตาม สบายดี ครับสบายดีเขาเที่ยง ไม่มองพอดี นะครับได้ ได้เวลาเขาเที่ยง ใจหอดกินข้าวบ่ายพอดีเนาะ <laughs> ครับไปกับหยุดทำงานกับการ ทำงาน นะครับขอบคุณ เอฟ ซี ในไลน์ครับขอบคุณ เพจน้องของตามเล่ากันนะแน่นะครับเล่ากัน เรื่องของ ระหว่าง คำรถคำว่านะครับ มันถึงตัวเหตุใจนะครับผม หนดใจใส่เข็มขัด รถมอเตอร์ไซค์ใส่หมวกกันน็อกนะครับ ครับขอบคุณ ขอบคุณ เอฟ ซี เอฟ ซี ในไลน์ครับเออครับขอบคุณกดติดตามคอมเมนต์ ตอบคำถามผมเรื่อง มีธุระ มีแนวติดตามในรูปคลิป ช่อง TikTok นะครับ ใครเบิ่งแง่ละนะครับให้พี่น้องให้เพื่อนเบิ่ง เพื่อนสุขสารเมตตา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แฟนคลับแฟนเพจหมอลำเนาะครับบริการอีสานบ้านเฮา ครับบริการบ้านคือเก่า ครับขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับเด้อครับครับขอบคุณครับขอบคุณหลาย ระวังระวังไว้ฮอดหน้าหนาวพอดีครับอื่น ครับขอบคุณ เอฟ ซี หลายครับ ครับขอบคุณ ลงคลิปไปละ ครับในหักว่าว หักว่าวแน่ลงคลิปแน่ล่ะ เฮ็ดคลิปเร็วจากเฟซ ช่อง TikTok จากช่องเพจนอกประจำ ลงดูครับคือช่องบลูทูธนะครับไป ข้อใกล้ เว้ากัน เวลา ก็ได้เกือบร้อยอยู่ครับได้ร้อย ร้อยยี่สิบห้านาทีนะครับได้เจอ หลายที่ เบิ่งแง่เมืองแง่ละ ครับใครมาเบิ่งให้พาไป ไม่การเบิ่งเล่นเบิ่ง ใกล้วันที่สิบหกครับผม เจอกันที่สิบหกเมษายนหกเจ็ดนะครับนี่ผมก็ลงครับลงที่หก ผมลงวันที่ยี่สิบหกเด้อ เอฟ ซี ครับ นะครับ ครับขอบคุณ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์ผมนะครับขอบคุณหลายครับ ซี เค ซี เค ให้กดติดตามผมด้วยครับ คอมเมนต์อีกสองแค่นะครับ สองแค่ให้อี ซี เค ไลน์กลุ่มหน้าเฟซ ไลน์กลุ่มตามของบลูทูธเบอร์นะครับเฮ็ดคลิปเฮ็ดเบ้าเฮ็ดเออแต่ย่างเฮ็ดเอาคลิปนะครับ มี แต่ย่าง ผมได้ใช้คลิปลงดังบลูทูธนะครับมีหมอลำ ลำสิ่งน้ำก่อนว่า มีรถแห่เนี่ยหลักไป หลักท้ายคลิป เป็น เอฟ ซี พี่น้อง ขอบคุณ มี ประกาศไปงาน ไปคือเก่าละเมื่อไม่ไป อันนี้อยู่บ้านอยู่ชุมแพ ไกลเติบด้วยครับบ้านของ ครับขอบคุณ เอฟ ซี หลายครับเออนะครับ ในครับคุณสงสารเมตตา คนพิการ ขอบคุณหลาย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อันนี้ใกล้ ใกล้ หอดบ่ายโมงแล้วก็ ผมไม่รู้กัน นี่เป็นเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้า บอกกันก็ เบ้าก็ก็ เว้าเรื่อง ขับรถแต่ละนะครับระวังดีๆระวังด้วยครับพี่น้องระวังรถขับล่าครับ ขับรถสติอารมณ์ คือเรา มีอารมณ์ไม่ยังไงครับอารมณ์คือ อืม เริ่มเล่าครับห้ามแอลกอฮอล์ นะครับขอพักผ่อนเด้อนะครับกอดได้พักผ่อนได้นะครับ บรรยากาศบรรยากาศเอ่อพี่น้อง เอฟ ซี น่าจะ ค่ำคืนกลับมานอนนะครับได้พักผ่อนน้อยๆได้ทางไปนะครับคือ อารมณ์พักคือพักผ่อน สติคือสับไปถือ ใส่หูฟัง นะครับลืม เอ่อลืม <coughs> ขับรถดีๆเบิ่งซ้ายเบิ่งขวาแน่นะมันถูกรถชนนะครับนี่รถน้อยรถใหญ่มาหลายนะครับอยู่กรุงเทพ ครับ ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณ โรงงาน อ่าโรงงานแสนแสบนานาแสนแสบหนาว อุ่นๆครับทำงานอยู่แอร์ มันหนาวเด็กน้องเชื่อผมนะครับว่าเริ่มใส่ผ้าห่มหนาๆกับเสียบ ใช้เสื้อกันหนาวพร้อม จะจำได้อดเอา หนาวแน่เย็นแน่ละ แล้วก็เย็นแน่หนาวแน่ อบอุ่น จิตใจทั้งเว้า ตามเมาม่วน บ่หายจักเทื่อนะครับ ครับขอบคุณพี่น้องให้ อาจารย์วิวคนเดิมให้แก ครับเรื่องของอาจารย์ บาวี่นะครับเด้อ อาจารย์วีประสุข แข็งแรงนะเฮไม่นี่ หายไวๆเด้อครับหายไวๆหลายคอมเมนต์ตัวสอบถามครับขอบคุณ แม่แดงมาเยี่ยม มาเยี่ยมคำข้าว จากใจวีคนเดิมนั่นละได้บ่สบาย นะครับให้พี่น้อง จีเจ จีเจนำแน่เด้อ อ่าได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆครับได้คลิปใหม่ๆพร้อม คลิปใหม่คลิปเก่านะครับลงนำกันนะ เมื่อลงนำกันอยู่บ้านเนาะสะเหล่าละต้นตะเอ่อต้นตะกบตะละนะครับ นั่งเล่นไป ใช้ชีพไปเพื่อ ไปคอยรับทาง ตายวี่อะล่ะอยู่คนเดียว อ่าให้ไว้ให้ใช้ติดต่อชีพด้วยพอดีได้ คลิปผม ฝัน คือว่าพ่อฝันนั่นล่ะผมได้ เรื่องเล่า เมาก็ให้ เอฟ ซี ไปพี่บ่เคย บ่ตัวบ่จมหรอกครับ ครับผมบ่เคยขอเงินจักเทื่อดอก เอฟ ซี ผมว่าว่าผมก็ขอเงินดอก ครับขอบคุณ คำโฆษณา ของสปอนเซอร์ ครับขอบคุณ เวลา เอฟ ซี ฝากที่ฮอดที่ถึง น้องตูมตามใน ในบ้าน แล้วก็ในในบ้านนอกสะเล่าครับในบ้านอยู่ บ้านอำเภอชุมแพ ผมอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขอฝาก เอฟ ซี ครับที่ฮอดที่ถึง ขอบคุณหลายๆ เป็นแฟนคลับผมอยู่ ครับ เอฟ ซี ผม เบื้องหลังช่อง TikTok เออผมลงคลิปให้นะครับลง TikTok ของอาเฟเบล ของอาเฟซบุ๊กครับบลูทูธ ขอบคุณเอกสารทำลาย จี เอ็ม พี เอ็ม ช่องบลูทูธนะครับขอบคุณหลายๆ เอฟ ซี หลายเด้อครับขอบคุณ เอฟ ซี สงสารน้องตูมตามลูกกำพร้า บ่มีพ่อบ่มีแม่ ได้คือเจ้าละสงสารคนพิการเด้อ หามหน้าบ่ปล่อยบ่ปล่อยบ่ว่า บ่ว่าคำน้อยคำน้อยพูดไป ทาง <coughs> บรรยากาศบ้านนะล่ะ บ้านเมื่อมือครับเมื่อมือละ ได้เฮ็ดคลิปต่อคลิปนั่นล่ะได้ ได้แน่แน่แน่ล่ะได้โฆษณาพร้อม ร้องเพลง ร้องเพลงเต้นได้อยู่ครับได้อยู่ อันนี้คือคลิปผมเนี่ยล่ะคลิปมีสองคลิปนะครับคลิปเก่าคลิปใหม่นะครับ ครับขอบคุณพี่น้องขอฝากก็ได้ฝากแค่ นี่แกเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสะ เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ บ่โดนเนาะ เบ้าไกลเวลาคือเวลาสิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ว่ากันเนาะครับ <laughs> บรรยากาศเรื่องฮอดหน้าหนาวพอดีไปเล่นไปเที่ยวได้นะครับดูบ้าน เอ่อ บ้านยังวะจำไม่ได้เลยครับฮอดหน้าหนาวครับมี ส้มตำตำหุ่ง กินอยู่พุ่นก็ได้นะครับกินอยู่แพก็ได้นะครับอากาศดี ฮอดหน้าหนาว มาครับ ขอบคุณให้กดไลค์ กดติดตาม ช่องน้องตูมตาม Channel หักเพจ ช่องอ่า TikTok นะครับผม ลงคลิปให้ด้วยครับเด้อ ครับลงคลิป TikTok ให้นะครับขอบคุณ สองขอบคุณดารา เอฟ ซี ทุกคนทานี่ครับ สกุลนครครับขอบคุณนครธานีครับเด้อ ขอฝาก เอฟ ซี ที่ท่าน ที่ฮอดที่ถึง ประกาศเรื่องข่าว เรื่อง ใช้คลิปนะครับขอบคุณ เบา ในหางเป้าครับว่าละ กูสร้างกูเรือแล้วตามรูปรอ รูปรอครับ ก่อนน้ำก่อนไม่พูดให้พูดครับ อันนี้ รอแล้ว อันนี้รออีก รอเป็นห้อยชัดนายล่ะว่า <laughs> ขอยว่ายุบหน่อยบรรยากาศดี ดีอยู่ครับบรรยากาศร่มร่มพัด ร่มหนาวพอดีนะครับ มี อ่าหลายอย่างพ่อค้าแม่ขาย ขายดีขายดีเด้อนะครับพ่อค้าแม่ขายสกิสกิเพียง ปลูกผัก นะครับปลูกผักแง่กินผักง่ายอย่าละกินกับจำเจ้าแน่นะครับ ของแซ่บอีสานบ้านเฮา ครับขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆครับเด้อครับได้เว้า ครับขอบคุณครับเว้า เบิ่งคลิป ต่อคลิป นะครับขอบคุณ ครับขอบคุณสปอนเซอร์ เจ็ดร้อยห้าสิบครับขอบคุณ มาม่านมกาซอยนะครับร้าน เอ่อเอ็มสิงห์ขอบคุณ ชื่อ เอ จี ช่องยูทูบต้องติดตาม Channel ครับช่อง TikTok ทาง Facebook ขอกลับ เอฟ ซี เจ้าเทคนิคก่อนเนาะนะครับกับเวลาพอดี โดนเติบอยู่ครับเป้ากับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้าพอดี เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ว่ากันเนาะ ขอกลับ เอฟ ซี ครับตัวนี้กันนะครับเด้อได้พักผ่อนแล้วครับได้นอนนอนไงเฮ็ดคลิปต่อ อันนี้ ผมน่าจะต่อคลิปนะครับขอบคุณ เอฟ ซี ให้พี่น้อง กดไลค์กด กดไลค์กดกดแชร์ให้ผมแน่นะครับผม ฝากที่ห้อยตลาดเด้อครับช่องรีวิวคนเดิมให้พี่น้อง ใจแข็งแรง หายเจ็บหายปวดซะ น่าสาธุน้ำเด้อครับสาธุสาธุน้ำนะครับสาธุ ให้ศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองความโลกเทวดา สาเจ็บสาปวดซะในคลิปไหม ขอกราบป้าสวัสดีครับ